สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ วันนี้น้องก็อยู่กับนางเอกแสนสวยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้เขาถือกล้องด้วยค่ะ <laughs> นั่งเป็นใครไม่ได้นะคะ นางเอกสายหวานแล้วก็เสียงนุ่มนวลค่ะ นั่นก็คือน้องมีนานะคะ ตอนนี้ก็ใช้น้องมีนาถือกล้องให้นะคะ
<laughs> ใส่ลงไม่นาน
วันนี้จะพาน้องมีนามาเที่ยวสวนแถวๆนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่ออกกำลังกายด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวมาทักทายน้องมีนากันเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยัง <laughs> สวัสดีค่ะ
หมายสุภาอ้อ
ไม่สูงค่ะ
<laughs> ต้องทักทายมีนาเป็นภาษาไทยใหญ่
ภาษาไทยใหญ่ได้ค่ะ
เนาะ น้องมีนานี่ใช้ภาษาไทยใหญ่เป็นอยู่ไหม
ได้ไหมคะ เป็นค่ะ
เป็นเนาะนี่
ได้ค่ะ
ได้นะคะ ดี
ได้อยู่แปลว่าไม่
วิว สวยๆกับต้องคู่กับคนสวยๆนะคะ นี่ค่ะ
วิวสวยมาก
ใช
อัน่นี้นี่คือกำลังจะกี่โมงคะเนี่ยตอนนี้ที่ระวังรถนะ
ตอนนี้
จะ6 โมงนะคะแต่ดูพระอาทิตย์
จะ 6 โมงแต่พระอาทิตย์ออกดีมากค่ะทุกคน
ออกดีมาก
แล้วก็เผาผลาญพลังงานได้ดีค่ะ
เหงื่อแตกเหงื่อไหล
ตอนนี้คือ
เหงื่อแตกเหงื่อไหล
<laughs> ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ไปพี่มดจะพามีนาไปดูอะไรคะ
รถที่เราจอดไว้ตรงนี้ไม่หายมั้ง
ได้อยู่เนาะได้อยู่
ได้อยู่นะคะทุกคน <laughs> จอดรถไว้ตรงนี้นะคะ
<laughs> ตรงนี้เลย
ก็ไม่น่าจะหายนะคะ นอกจากตำรวจยศไปนะคะโอ้ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ <laughs> จอดผิดที่นะคะ เราไปจอดที่อื่นดีกว่า
เนาะ เนาะเราจอดที่ของเขาดีกว่าค่ะข้างล่าง
เนาะ ใช่ นี่ เดี๋ยวตามเราสองคนไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้องอยู่ที่สนามฮอเก่าค่ะ ที่ท่าโป่งแดงนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้องก็จะพาทุกคนไปเที่ยว ข้างในนะคะ ตอนนี้ก็นี่ค่ะ พาสาวสวยไปเที่ยวค่ะ แดดร้อนมาก
พามีนามา ตากแดดนะคะ
ใช่
แต่ไม่เป็นไรแดดตอนเย็นนี่คือเขาบอกว่ามีวิตามินอี
วิตามินซี ใช่เนอะ
<laughs> วิตามินอี <laughs> วิตามินซีก็มา
ไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้ว
นะคะ
วิตามินซีนี่ต้องเป็นน้ำเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะต้องเป็นอะไรเปรี้ยวๆ
ค่ะทุกคนที่นี่นะคะ เป็นฐานเรียนรู้ค่ะ ด้านที่ดินและปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ
ศูนย์พัฒนาลุ่มน้ำปาย
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับพระราชดำรินะคะ ค่ะ เดี๋ยวตามมีนาเข้าไปข้างในเลย
ตามมีนาเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ตกลงใครพามาเที่ยวเนี่ย
<laughs> เนี่ยค่ะ <laughs> มีนาต้องพาไปแล้วใช่ไหมคะมาค่ะ
<laughs> ใช่ นี่นะคะ
โอ้โห
เด็กนี่วิตามินอีใช่ไหม
มีนาว่าให้พี่มดอ่ะพาไปง่ายกว่า
อ๋อ
ค่ะ
นี่ค่ะ
<laughs> มาเดี๋ยวให้พี่มดพาไปนะคะ เดี๋ยวมินาจะถือ
มีนา
กล้องให้ดีกว่า
ตรงนี้บ่อปลาหรือว่าอะไรดี
อันนี้ก็
เอา น้องเขาตกใจ
ทำไม
น้องเขาตกใจเมื่อตอนที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวน้อง
อ้าวเหรอ อ๋อ
ไม่ใช่แฟนพี่นะ <laughs> นี่เป็นน้องเขาน้องคะแค่แทงไง นี่นะคะน้องเขามาวิ่ง
อ๋อเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ปากปูค่ะ
อ๋อ อืม <laughs> อยู่ๆมาโผล่นี่อีกแล้ว
<laughs> น้องเขา น่ารักน้องเขาตกใจ <laughs> เอาวะ
<laughs> ตกใจเสียงหัวเราะ
เสียงหัวเราะพี่นี่คือไปที่ไหนเขาจำได้นะ
มันเป็นเสียงที่สดใสมากค่ะ
เป็น เอกลักษณ์สุขสายหรือว่าผีบ้า
นี่แหละสดใสพี่นะ
ค่ะ
อืม แสงกำลังดีเลยอะ
มีนะ มีผักด้วยอ่ะ
ผักอะไรคะอันนี้
ผักอะไรนะ ภาษาน้องภาษาพี่เรียกว่า
ผักเนื้อไก่
ผักเนื้อไก่
ก็เหมือนกันเลย
ภาษาพี่เรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวก่อน สิช่อยาดอก
อ๋ออันนั้นก็ไม่เหมือนละ <laughs> ก็ไม่เหมือนละ
ผัดเนื้อไก่ภาษาไทย <laughs> นะคือมันเป็นแบบ
อุ้ยแต่มันอร่อยนะ
ช่อก็คือไก่ไง
อ๋อก็ยังไก่อยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่แต่อันนี้ก็คือ ผักแคใช่ไหม
ดอกแคเขากินดอกมัน
ใช่ดอกแค
คือที่นี่
อันนี้มันก็เอาไปต้มได้นี่
โอ้ยนี่พี่ดอกสีชมพูอ่ะไม่น่าเคยเห็นแต่ดอกขาว
เหรอ
นี่
นี่
สีชมพู
เขาเอาไปแกงเนาะ
โอ้โห
นี่นะคะ
จิ้มน้ำจิ้มเออไม่ใช่
มีนามีคนแคร์หรือยัง
จิ้มน้ำพริก ไม่มีค่ะ
เด็กดอกแคร์ไหมเอ๊ะจะได้มีคนแคร์
เอ้ ย โอ้ยตายแล้ว
2 บาท 3 บาทก็จะเล่นนะคะทุกคน <laughs> นี่เอาไอ้ยอดมันนี่เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกได้ไหมเหรอ
มีนาไม่เคยกินเคยกินแต่ดอกนะคะ
มาต้มน้ำพริกจิ้มได้นะ
พี่อย่าเด็ดเขานะ
อ๋อ
เออ
ลืมไปว่านึกว่าเป็นของเรา
ไม่ ไม่ใช่ของเรานะ
โอ้ยมีนาพี่เห็นควายด้วย
นะคะ
อยู่ข้างล่างนู่น ทุกคนเดี๋ยวน้องจะพามีนาไปดูควายค่ะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวให้มีนานำหน้าค่ะ
เอ้า
<laughs> พาไปดูนะคะ นี่
<laughs> พามินาไปดูควายแต่มินาต้องนำหน้าเหรอคะ
ใช่ ใช่
ควายอยู่ไหน
ควายอยู่นู่น
โอ้โห พี่มอ
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ยังอยู่กับน้องมีนานะคะ จะพาไปดูควายนะคะ ตอนนี้ก็รับวิตามินอี
เต็มเต็ม
เต็มๆ
แล้วก็เหมือนจะล้นแล้วด้วย <laughs> ล้นออกมาเป็นเหงื่อเลย
ดูสิคะแก้มน้องนี่คือเปียกหมดเลยอ่ะนู่นไงควาย
ไหนอ่ะ โอ้นี่ไงโอ้โหควายเบลเลอร์
นี่
<laughs>
ทุกคน ควายอยู่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
อ๋อ
มีนา
คะ
พี่รู้สึกพี่เห็นผักบุ้งด้วยอ่ะ
ผักบุ้งคนอื่นค่ะ <chuckles>
ไม่เขาให้เก็บได้
จริงเหรอคะโอ๊ยอันนี้มันผักบุ้งไม่ปลูกนะเนี่ยเอ้ยผักบุ้งที่เขาไม่ได้ปลูกมันขึ้นเอง
จริง ใช่ แต่ทำไมควายมองหน้าเราไม่ได้แย่ง
เขาบอกผักบุ้งของฉัน <chuckles>
ไม่ใช่เราไม่ได้แย่งอาหารควายนะคะทุกคน <laughs> นี่
ผักบุ้งของฉันหรือเปล่า
ใช่วิวสวยมากค่ะทุกคน นี่ทุกคนผักบุ้งเยอะมากเลย
ผักบุ้งอันนี้เนี่ยอร่อยนะคะรสชาติมัน
นี่
จะแตกต่าง
เราไปผัดใส่น้ำมันหอยนะคะ
อุ๊ย
แล้วก็ตอนนี้ก็คือเห็นควายไหมคะอยู่ตรงนู้นค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คนสวยค่ะ
<chuckles> มีนาค่ะ
<laughs>
<chuckles> อย่าจำผิดจำถูกนะคะ <chuckles>
เดี๋ยวจำไม่ผิดหรอก
<chuckles> เออ
เฮ้ยวะ
<chuckles> เอา <chuckles> ทำไมอ่ะเหมือนเหนื่อยอ่ะ
แดดมันร้อน
มันร้อนอ่ะพี่ดูเหงื่อไม่น่าแบบออกมาแบบปุกปุก
คือแบบร้อนมากอะทุกคนดูสิคะ
ร้อนจริงนี่จะ6 โมงแล้วนะคะร้อนจัง
ใช่ ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ นี่ค่ะ
น่าจะมีอะไรที่เป็นแบบการเกษตรเยอะแยะเลย
ใช่ ข้างหลังมีนานี่เป็นบ่อปลานะ
ไปดูปลาไหมคะ
จ้ะ
เอา
ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ตามมีนาไปค่ะ
<chuckles> มีนาพาเที่ยว
ตกลงใครพาใครเที่ยวไม่รู้นะคะ นี่บ่อปลา
โอ้
บ่อปลาหรือว่าบ่อจระเข้
พี่ <laughs> อย่านะ
<laughs> ทุกคนตอนนี้วิวสวยมากเลยนะคะ
มันต้องมีไอเนี่ยนะคะอาหารมาให้มันอ่ะเนี่ยเขาเอากระเทียมเป็นอาหารหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ อันนั้นเขาตักกระเทียมไว้
<chuckles> อ๋อ
มีนาเรากระโดดลงไปสิ
อย่าเลย <chuckles>
<laughs> ไม่ใช่ปลาตายทั้งบ่อแล้ว <laughs> เซลมีนานะคะ
บ่อนี่แบบ เหี้ย
มีนา
ค่ะ
มันมีทั้ง ผักบุ้ง มีทั้งมะละกอเลยอะ
เอาไงดีคะ
ไปตามไหมคะ ไปตามไหม
<chuckles> พี่อย่าคิดอย่างนี้นะไม่น่าเอาจริงนะ <chuckles>
<laughs> ใช่ค่ะ
อุ๊ย
ทุกคนนี่ค่ะเด็กอ่อนๆนะคะ
ไม่เขามีคนอยู่นะคะเรานะ <chuckles> เราขออนุญาตเขาก็ได้นะคะ
ใช่ เขาพักอยู่ที่นี่นะคะ
อุ๊ยเขา อ๋อ
นี่ค่ะ
ดูแลอยู่ หนูไม่เคยเข้าไปข้างในเลยอ่ะพี่มด
เหรอ
ข้างในเนี่ยค่ะเหมือน
ข้างในนี่เขามีเลี้ยงปลาปลูกต้นไม้พวกนี้นะ
อ๋อไปไหมคะ
นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ นี่
ไป
บรรยากาศตอนเย็นนี่คือดีมากอ่ะ
คนออกกำลังกายก็ดีนะคะ
ดีค่ะ น้ำหนักจะได้ลดค่ะ
<laughs> แต่เราสองคนนี่คือ
น้ำหนักไม่ได้ลดอย่างเดียวนะคะ เสียพลังงานอย่างอื่นด้วย <laughs> มีนาตรงนู้นมีบ่อปลาด้วยฝั่งเนี้ย
บ่อปลาอีกแล้ว
เยอะมาก นี่ เฮ้ยมีนา
คะ
ตรงนี้มีมะม่วง
เอาอีกแล้ว โอ้ยอุ้ยอันนี้มะม่วงเยอะมาก
<laughs> มะม่วงเยอะมาก ไม่มีคนอยู่ไหม
มีค่ะ
เหรอ
มี
นี่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามะม่วงอะไรอะมีนา
มะม่วงแก้ว
หูไม่ใช่มั้ง
ค่ะ
มะม่วงแก้วเหรอ
มะม่วง 3 ปี มะม่วงแก้ว
ใช่เหรอ มะม่วงแก้วแบบนี้เหรอ
แบบไหนคะ มะม่วงมน
มะม่วงแก้วมันจะกลมๆไหมเหรอ
อันนี้มันอาจจะกลายพันธุ์
อ๋อผสมพันธุ์ก็ได้เนาะ
<laughs> อย่าเชื่อมีนาเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> มีนานี่โอ๊ย ข้างล่างเขามีคนอยู่นะ ขอสักลูกได้ไหม <laughs>
ไปขอเขาไหม
ขอเลยล่ะ
เนี่ย มีทั้งเนี่ย มันมีเขามีผักบุ้งในน้ำด้วยอ่ะ
นี่กินกับส้มตำนี่แซ่บเลยนะพี่
ใช่
อุ้ยเขาปลูกอะไรไว้อะดอกไม้ป่ะคะตรงนู้นอะ
ตรงไหน ใช่
ฝั่งนู้นนะคะ
ดอกอะไรนะ พอเทืองอะไรนะ <laughs> ปองเทืองอะไรนะ
นะคะ มันคืออะไรอะ
ดอกหญ้า
ไม่ใช่ดอกหญ้าเหรอคะมันน่าจะกินได้นะ
เขาอยู่ในห้องอ่ะ
เราอย่ารบกวนเขาเลยนะคะเนาะ
<laughs> ค่ะทุกคนตอนนี้น้องจะพาทุกคนมาดูสวนนะคะ เป็นสวนผลไม้ค่ะ นั่นก็คือฝรั่งนะคะ นาชอบกินฝรั่งไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
<laughs> อุ๊ย
อันนี้คือเจ้าที่นะคะ
สาธุ
<laughs>
คือฝรั่งมัน ไม่ถูกกับมีนาเท่าไหร่ค่ะอุ๊ยไม่ชอบที่มันไม่สุก
ไม่ถูกก็ตีมาเลย
<laughs> พี่อะสายโหดอีกแล้ว เฮ้ย มันยังเด็กอยู่นะคะเนี่ยเล็กๆอยู่
มันยังเด็กอยู่
กินไม่ได้
ถ้ามันโตมันจะเป็นยังไง
<laughs> พี่มดหัวเราะ
คือ
หัวเราะแต่ละทีนี่
ที่นี่นะคะคือถ้ามีคนเยอะเขาก็จะถ้าจะตกใจเสียงหัวเราะพี่นะ อุ้ยนี่ไงมีนะลูกมันใหญ่ แต่มันไม่ค่อยดีอ่ะ
เน่า
เน่าเฟะเลยอ่ะ
เน่า เฮ้ยเหมือนเขาไม่เก็บไปกินเลยเนาะ
พี่ไม่ได้เอาตกนะคะ คือมันควรจะเน่าก่อนที่เขาจะมาเห็นอ่ะ
อืม
เว้ยเว้ยเว้ยควรจะมาเก็บแล้วเน่าก่อนนะ
อะไรอะเล่นเองแก้เอง
เล่นเองหัวเราะเอง ไม่มีใครเล่นด้วย
งง มีนาตามมุกพี่มดไม่ทันนะคะ
นั่นไง เมื่อกี้ได้แวะตลาดไหม
ตลาด
อืม
ไหนคะ
ตลาดแถวไหนอ่ะ ได้แวะไหม
อ้าว ไม่
เหรอ
มีตลาดด้วยเหรอคะ
ก็เผื่อน้องมีนาจะซื้อมุกไปไง
เอ้า <laughs> มีอย่างงี้ด้วย
<laughs>
อันนี้ก็เล่นมุกอยู่แล้วเนี่ย ตายเลย <laughs> อันนี้ไง
เฮ้ยเนี่ย
ที่มีนาบอกว่าโอ้โหที่นี่สวยมากเลยค่ะ เนี่ยเขาปลูกอะไรน่ะ ดอกไม้อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
เป็นดอกหญ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่มันน่าจะกินได้นะหนูว่า
เหรอ
หรือว่าไม่ได้ <laughs> อีกละ ไม่มั่นใจ
ฟังเชืองไม่ใช่เหรอ พี่ก็ไม่แน่ใจอ่ะ
โอ้ยอยากมีสวนอย่างนี้จังเนาะ
ใช่ นะเขาปลูกอันนี้ด้วย
อะไรคะ
มันจะคล้ายๆแตงอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเป็นแตงหรือเปล่า
ใช่เหรอคะ
เรายกกลับไปอันหนึ่งไหม
เอาไปพิสูจน์ว่าใช่หรือเปล่า
<laughs> ใช่
<laughs> อะไรกัน
นี่นะคะถ้ามันขึ้นมันก็จะเลื้อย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 ขึ้นแล้วก็บนหลังคาค่ะ
ใช่ อุ้ยเขาทำดีมากเลยอ่ะ เออเขาปลูกตรงนี้แล้วให้มันเลื้อยขึ้น
ใช่ แต่มันปลูกผสมผสานนะฝั่งนู้นเป็นแก้วมังกร
อืม อืม
ฝั่งนู้นเป็นแก้วมังกรเนี่ย
เนี่ยแก้วมังกร
แก้วมังกรนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นแตงเหรอ
น่าจะแตงนะคะ ไม่แตงก็ฟักทอง เอ้ย
ฟักทองไม่ใช่อย่างนี้
<laughs>
<laughs> น้องมินานี่ชอบกินอันนี้ไหม
อะไรคะ
แต่พี่ไม่ชอบกินเท่าไหร่
อะไรนะมีนาไม่รู้จักอันนี้
มันเป็นผักอะไรนะที่เขาไปแกงกันอะ
มีนาไม่รู้จักจริงๆนะ
พี่รู้แหละมันกินได้แต่พี่ไม่รู้จักชื่อ
เหมือนมันจะเหม็นเขียวอ่ะ
<laughs> เหรอ
พี่ต้องดม
น่าจะเหม็นอยู่มั้ง
<laughs>
เหม็น
เห็นนะ
เหม็นเขียว
มันคล้ายๆฟักทอง
พี่อยากกินอันนั้นอะอะไรก็ ถั่วลันเตาอะยอดถั่วลันเตาอะ
อืมมันหวาน
พี่ชอบกินมาก
เหมือนเนื้อผักเนื้อไก่เลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ใส่ในถั่วพูอุ่นอะ
อืม
อร่อยมาก
เฮ้ย อยากไปกินถั่วพูอุ่นอีกแล้วเนี่ย
แล้วก็ยำถั่วพูอุ่นอะไอ้ยำ
อืม
ถั่วพูอะ
อือหือ พี่พูดทำไมเนี่ย พี่หิวเหรอคะ
กลืนน้ำลายไปก่อน <laughs> เพราะว่า
<laughs> เหมือนพี่มดจะหิวนะเนี่ย
ตอนนี้คือแดดร้อนมาก นี่นะนี่เขาปลูกผักอะไรอ่ะ
พี่ต้องบอกมีนานะ พี่พามีนามา
เอาเหรอ
<laughs>
<laughs> นี่มันเป็น ผักเนี่ยเขามาปลูกแล้วมากินได้แล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย
โอเค
ผักเดือ ค่ะ
พี่ไม่รู้จักชื่อมันอ่ะเนี่ยมันจะเป็นยอดอย่างเงี้ย
<laughs>
เนี่ยมีนะ
เนี่ยค่ะ ให้ผู้ชมดู ว่ามันคืออะไร
ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะคะ
อันนี้ไม่รู้จักจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็แกงใส่ปลากระป๋องอร่อย
เฮ้ยไม่น่าอยากกินมากเลยอะผักอันนี้จริงๆมันหวานมากนะคะ
มันหวานแล้วก็แกง สดน้ำร้อนๆอ่ะ
ใส่เนี่ยพี่ใส่ปลาแห้งอะอือหือ เด็ดได้ไหมโอ้ไม่ได้ต้องขอ
เราถามเขาก่อน
โอ้ยแต่ต้นเยอะมากค่ะต้นเต็มไปหมดเลยเขาน่าจะให้อยู่แล้ว
ที่จริงมันน่าจะ เขาน่าจะให้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็เสียเปล่าๆอ่ะไม่มีใครไปทำกินอะค่ะ
อืม ใช่แต่ต้องขออนุญาตหน่อย
เพราะว่ามันเป็นศูนย์การเรียนรู้อ่ะ
นะคะ
เขาน่าจะให้อยู่แต่คือทางนู้นอ่ะ มะนาวลูกดกมากเลยมีนะ
<laughs>
ตรงนู้นอ่ะ
มีทุกอย่าง
โอ้ย มีขอบปลกพี่ด้วย
ตะไคร้เหรอคะ <laughs> นี่ไงไม่ได้เห็นตะไคร้
มีนาอันนี้มันไม่ใช่ตะไคร้
เอ้าไม่ใช่เหรอคะ
มีนาดูยังไงเป็นตะไคร้เนี่ย
โอ้ไม่รู้จะขำมุกไหนก่อนแล้วเนี่ย
เดี๋ยว คือทุกคนคะตั้งแต่รู้จักมีนามานี่แล้วรู้จักทุกคนมานี่นะคะ ขอโปรดน้องคือตะไคร้หนูอยากร้องไห้มากเลยอ่ะ คือมีนาเป็นคนตลกมากเลยนะคะ
โอ้ย เหงื่อออกเลย
ขอโปรดน้องก็คือ
อันไหนคะ
มีนาให้ทายใหม่ พี่ชอบกินอะไรพี่ชอบกินอะไร
มะพร้าวนุ่น
ฮะ
ต้นมะพร้าว
<laughs> ร้องไห้ได้ไหม มีนา
พี่หันไปแล้วพี่เจออะไรอ่ะไม่น่างงมาก
พริก
อ๋อ
<laughs>
<laughs> อยู่ทางนี้
อยู่ทางนี้
โอ้โหไม่รู้ได้ยังไงเนี่ยเนาะ
โอ้โห ขอบคุณพี่ตะไคร้เหรออย่าร้องไห้มากเลยอ่ะ
<laughs> แล้วประเด็นคือมันไม่ใช่ตะไคร้ด้วยนี่แหละค่ะ
มีพริก
โอ้โหพริกเขาสวยมาก
น้ำลายไหล
สวยจริงค่ะเนี่ยพริกสุกเต็มไปหมดเลยอ่ะคือ
โอ้ เขาไม่เก็บกันอ่ะ
เขาเก็บไม่ทันแน่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ดู
มีนะ
โอ้พี่มดจริงๆนะ
มีหน่อด้วย
ถ้าขอเขาให้อยู่แล้วแหละถ้ากินมื้อเดียวอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะมีหน่อด้วยไม่มีใครเก็บ
โอ้ยโอ้ยมีทุกอย่างเลยอ่ะ
หน่อใหญ่ๆอ่ะเนี่ย หน่อออกเยอะมาก
โอ้ยพี่ไม่อันนี้เขาอาจจะเพาะให้มันมีต้นไม้หรือเปล่า
นี่ อ้าว
ให้มันมีแบบต้นไผ่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ต้องรอดูว่ามันมีคนเก็บไหมมีคนเก็บหน่อไปแล้วเนี่ย
อ๋ออุ้ยอุ้ยหน่อใหญ่
เนี่ยมีรอย ใช่ฝั่งนู้นใหญ่กว่าอีกนู่น
อือหือ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยทั่วสวนเขาเลยทีนี้
<laughs>
โอ้โห
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
อุ้ยไม่นานไม่ได้เก็บหน่อไม้มานานมากแล้วค่ะพี่มด
ใช่อยากกินอ่ะ
สวยอ่ะ
แกงหน่อใส่ชะอมแกงข้าวเบอร์ใส่หน่อ
ครบเลยสวนนี้นะคะมีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างนะเนี่ยตะไคร้อยู่นี่
<laughs>
<laughs> อันเนี้ยตะไคร้ แล้วก็ของผมไม่ใช่ตะไคร้นะมีนา
โอเคค่ะจำขึ้นใจเลยทีนี้
จำไม่ใช่เลย ตะไคร้เหรอแต่ตกใจคำมีนาได้แหละ
ตลกอ่ะ
มีนาว่าเราไปทำขนมใบเตยกันไหม
มินาทำไม่เป็น
อ้าวเหรอ
พี่เป็นเหรอคะ
ฮะทำแบบบัวลอยใบเตยอย่างเงี้ย
อืมได้ค่ะได้อู้นี่ไงใบเตยเต็มเลย
เนี่ย
<laughs> เห็นเลย
<laughs> คือจะมาเก็บของเขาหมดเลย
โอ้ก็คือเราวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วว่า
แต่คือถ้าเรามาขอนะคะที่นี่ก็เขาก็จะให้นะคะ
แต่คือเอาไปแบบพอดีเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาไปแค่5-6ยอดเงี้ยเขาให้อยู่แล้วแต่ก็คือต้องขอนะคะ
พอดี ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนนะดูหน้ามีนะ
เหยียบ เหมือนมีนาอาบน้ำมาใหม่ๆเลยค่ะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ร้อนมาก
โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคนนี่ ตัวนี้ก็จะมีบ้านพักนะคะนี่ค่ะ วิวก็สวยมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะดูมะนาวต้นนี้ค่ะ ลูกดกมากเลยค่ะ แล้วก็ใบกับลูกนี่เท่ากันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ น้องมีนาบอกว่าไม่เคยเห็นใช่ไหม
มัน <laughs> ไม่เคยเห็นเลยค่ะคือมันแบบว่าเนี่ยลูกมะนาวมันหนักจนแบบว่าต้นมันโค้งลงอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันเยอะมากดูตรงนี้แบบเป็นกองเลยนะคะ โหไม่ใช่แค่ต้นเดียวพี่คือมันเต็มทุกต้นเลยนะคะนู่น
อันนั้นเจ้าของหรือเปล่า
ใช่ค่ะ <laughs>
น่าจะใช่นะคะ
น้องเขาเก็บผักบุ้ง
ใช่อันนี้ก็คือเขาก็เก็บจากในสวนเลยนะคะ ต้องถามเขา อันนี้ต้นชมพู่ มีนา นี่ต้นชมพู่ นี่นะคะ นี่เป็นสวนชมพู่นะคะ นี่
มีลูกไหม
มีทุกอย่างนะคะ เนาะ จะให้หาได้เที่ยว <laughs> จะได้แทนทอเสีย
แล้วใครอ่ะ
ดีนะคะพี่เขาเป็นกะเหรี่ยงเหมือนกันนะคะ เป็นน้องหรือว่าเป็นพี่เนี่ย
เป็นหน่อยอ่ะ
นี่เบื่อเหนียว
มันมีซาชิเนี่ย
อ๋อ นี่สิอยู่แล้วเนาะ
แล้วไม่ละน้อยมาเนี่ย
อ๋อหนูแล้วแม่ละน้อยหน่ะตับลื้อ พี่เขามาเก็บผักบุ้งเลี้ยงหมูนะคะทุกคน
อุ้ย
นี่อุ้ย
อุ้ยหมู
หมูน่ารักอ่ะ
พี่ทำไมตัวเป็นอย่างนี้อ่ะ
ทุกคน ดูหมูสิคะหน้าตาสีชมพูเชียว
แล้วไอ้ตัวนั้น
ไอตัวนั้นเหมือนลายเสือค่ะ
หมูลายเสือ
อี ลายเสือลายหมา
เฮ้ยหมูลายเสือมีนาไม่เคยเจอ
<laughs> ลายเสือ
เอาจริง
พูดเขาเสียหมดเลยอ่ะ
จริงนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ทุกคน เขาเปลี่ยนเลยอ่ะ
มันน่ารักอ่ะพี่น่ารักจริง
โอ้ ยน่ารักมากเลยอ่ะ
พี่เคยเจอไหม
ดูหางดำอ่ะ
โอ้
หมูสีชมพูเนาะมันเหมือนคนเลยเนาะเวลาแบบขาวๆเกินอ่ะก็จะเป็นกะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้ก็หมูน่าจะขาวเกินนะคะขาวสีชมพูเลยค่ะแล้วก็เป็นกะค่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
<laughs> นี่นะคะแต่หมูตัวเนี้ยหมูสีทองอะค่ะ
หมู
ลายเสือนะคะไม่ใช่ลายหมานะคะทุกคน <laughs> นี่แล้วก็ข้อเขาน่ารักมากเลยอ่ะมีนา นี่
น่ารักมาก
นะคะ
มินาน่ารักมากไม่ใช่
ใช่มีนาสวยแล้วก็น่ารักมากนะคะแล้วก็นี่ข้อหมูค่ะ
อยู่กับ ไปดูคอกหมูดีกว่า
น่ารัก นี่นะคะ ว้าว ดีนะพี่เขาเป็นกะเหรี่ยงเหมือนกัน
ว้าว เนอะอุ้ยพี่เขาน่ารักด้วย
แล้วก็ชมพู่เขา
เป็นพี่เหรอคะ
ใช่
อ๋อ
ชมพู่เขาอ่ะเห็นไหม
โอ้โห
มีนามันกินได้แล้วนั่นน่ะ
วินั่นเป็นพวงเลย
สีชมพูอ่ะใช่
แต่ว่าพี่จะเอาไหมอ่ะ
เขาจะให้เอาไหมอ่ะ
<laughs> เออจริงด้วย <laughs> เราไม่ใช่เจ้าของลืม
<laughs> นี่นะคะอันนี้สะพานก็ใช้จาก อะไรอ่ะมีนาท่อเหรอ นี่
คะ
สะพานอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นท่อ โอ้เดินแบบ
แล้วอันนี้เขาปลูกอะไรอ่ะมีนา
ปลูก <laughs> เขาไม่น่าปลูกตะไคร่น้ำนะพี่
อันนี้ตะไคร่นะเหรอแต่มันสวยมากเลยนะ
อะไรนะ เขามีกบข้างล่างหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าโทรศัพท์พี่ตกในน้ำ
<laughs> ลงไปดูเลยอะ <laughs> ส่งโทรศัพท์ลงไปดู
ใช่ไหมอ่ะมัน
น่าจะมีกบหรือเปล่าคะ
ไม่กบก็งูนั่นแหละ แต่มันสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวถามพี่เขานะเนาะชมพู่ค่ะเดี๋ยวเสีย อ่ะตึกเด้อ
โอ้โห
อ๋อ
พี่ดู
เอามาปะออเสีย อ๋อ หนูพี่เนอะ นี่นะคะทุกคน หนูขอพี่เขาแล้วนะคะบอกว่าชมพู่นี่เก็บได้ค่ะแต่ลูกอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะเพราะไม่ได้ห่อนะคะ
อืม
มีนา
พี่ <laughs>
<laughs> แต่มีนานี่คือไม่สนใจชมพู่ค่ะแต่สนใจอย่างอื่นนะคะ
พี่นะ ไม่นะ เนี่ยคือพี่ดู
นี่มะขามค่ะทุกคนนี่
โอ้โห อันนี้ก็ลูกเยอะมากเลยอะ
อันนี้มะขามเปรี้ยวหรือเปล่ามันด
เปรี้ยวไหูม
สวยๆอ่ะส่วนมากมันจะเปรี้ยวอ่ะ
อ๋อ
ถ้ามันหวานนี่คือแมนชอบไปกินอ่ะ
อืมผู้เชี่ยวชาญ
ก็เหมือนคนนั่นแหละค่ะแต่นะ
ใช่เนี่ย <laughs> ยังไงคะอันนี้ขี้เหร่มากเลยไม่มีใครมากินเลย
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> นี่เราไปกินชมพู่กันดีกว่าค่ะ
ไป กินชมพู่ดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวตามน้องไปเลยค่ะ มีนาร้อนๆอย่างนี้เล่นน้ำไหม
อย่าเลย ขอเป็นน้ำอื่นไม่ใช่น้ำอันนี้นะคะ
น้ำห้วยที่เรา
โอ้อยากไปน้ำห้วยบ้านพี่มดโอ้โห
ใช่ อู้หูไม่ใช่
อย่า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  เสียวพี่ตกลงไปมากเลยพี่มดอ่ะ
ไม่ใช่ มัน ไม่เหมือนลิง
พี่มดอ่ะ
ทั้งสวนนี่คือได้ยินเสียงน้องกับมีนาสองคนนะคะ
พี่มดล้มด่าอะไรนะ
มีนาก็แบบถ้าอยู่กับพี่เยอะๆนะคะก็จะติดผีบ้าไปเยอะๆค่ะ
โอ้โหปกติมีนาก็บ้าอยู่แล้วด้วย โอ้โห
ไม่ใช่มีนา
พี่
พี่หากินผิด
ร้องไห้แป๊บ
มันต้องกินนี้
ได้กินใบเฉย โอ้
นี่
ยโหเป็นพวง
เป็นพวงแล้วก็พี่เขาบอกว่ามันไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่า มันปลอดสารพิษเนาะมันก็เลย แมงก็เลยเจาะกินนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นี่
เรากินได้หมด
อ๋อนี่มันเป็นแมงกิน นี่ค่ะ
อืม เออแมงจริงด้วยค่ะ
แล้วก็กินเฉพาะที่มันไม่เป็นแมงนะคะ นี่
มาแย่งแมงกินอีกแล้วค่ะ
ก็หวานอยู่นะ
เหรอ ว้าว
หวานหวานฝาดๆนะคะทุกคน
<laughs> งั้นมีนาให้พี่มดชิมก็พอ เออ
ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน
ถ้าหวานมากมีนาจะชิม
มีนาขับรถเป็นอยู่นะคะ
<laughs>
<laughs>
มีนาต้องดูแลพี่มดได้นะ
ก็คือมาปลอดสารพิษนะคะ ไม่ต้องล้างก็ได้ค่ะ
อืม
แต่ วิเนี่ยแมงกินเยอะมากเลย
จริงด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ว่าทำไมคือยังอยู่เต็มต้นเนาะ
เนาะ
<laughs>
<laughs> อืม
เฮ้ยร้อนแล้ว
ไม่งั้นน่าจะหมดแล้ว
ใช่
โอ้โห
ดูหมูกินแบบอร่อยอร่อยมากเลยอะ
โอ้
นู่น
ทำไมคะ
คะ
อยากกิน หมู
ใช่
<laughs> ไม่ พี่มดไม่
เออใช่ปะลืมตัว <laughs> เหมือนโดนสะกดจิตไว้อะลืมตัวมันไม่ใช่ของพี่
<laughs> ต้องบอกว่าไม่ พี่ก็บอกว่าใช่ แทนที่จะบอกว่าไม่ ตลกมากเลยอ่ะ
<laughs> คือแบบเหมือนโดนสะกดจิตไว้อะอันนี้รันนกเหรอ
อืม
เนี่ยเขาเพิ่งสร้างใหม่อะ
อุ้ยใช่ค่ะ
เนี่ย
อุ้ยหญ้ายังไอ้นี่อยู่เลยค่ะ
ยังสดๆร้อนๆอยู่เลยนะคะ
สดๆร้อนๆหญ้ายังไม่แห้งเลย
ไม่ร้อนค่ะ มันเย็นอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนน้องก็พาเที่ยวสวนในศูนย์พระราชดำริเนาะศูนย์การเรียนรู้นั่นเองค่ะ ของ
ลุ่มน้ำปาย
ลุ่มน้ำปายนะคะ แล้วก็อยู่ที่ท่าโป่งแดงนะคะตอนถ้าส่วนตรงถนนนะคะ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายทุกเย็นค่ะ หรือว่าทุกเช้านั่นเองนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณน้องมีนานะคะ ที่อุตส่าห์สละเวลามาออกกล้องด้วย แล้วก็มาถือกล้องให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามน้องมีนาด้วยนะคะ น้องเป็นเด็กน่ารักนะคะ ทุกคนก็ฝากติดตามที่ช่องมีนา
อืม มีนา1656ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าให้พูดแค่ชื่อช่องมีนานะคะ
<laughs>
เพราะว่าจำไม่ได้ว่า ท้ายนี่คืออะไรนะคะ1656นะคะ แล้วก็ตอนแรกน้องก็ถามว่ามีนาทำไมถึงตั้งชื่อช่องเป็นแบบ1656
ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเป็นเลขมงคลค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อ
เอาไปแทงหวยได้นะคะ แต่ถ้าไม่ถูกก็อย่ามาตีมีนานะคะ
อย่าว่ากัน ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะขึ้นลิงก์ให้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวก็ฝากติดตามน้องเขาด้วยนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอร่ำลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
กับบรรยากาศยามเย็นค่ะ
เหยียบของเขานะ